ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้นะครับก็ อีกหนึ่งปัญหาของต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนใบเหลืองนะครับ ทั้งทั้งที่ต้นอื่นนะครับ ก็ใบเขียวปกตินะครับ ดูต้นอื่นนะครับนี่ ต้นอื่นก็ใบเขียวปกติเลยนะครับ แต่ต้นนี้นะครับ ใบเหลืองอยู่ต้นเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ อันดับแรกที่เราต้องสังเกตเลยนะครับ ก็คือเข้ามาสังเกตใกล้ๆกับต้นนะครับ ว่า สังเกตว่าทำไมต้นนี้ใบถึงเหลืองนะครับ โอเค ผมเห็นสาเหตุแล้วครับผมนี่นะครับ เราก็ต้องดูจากยอดนะครับ นี่นะครับ ใบเหลืองนะครับ แล้วก็ใบเริ่มตกนะครับ ทั้งทั้งที่ ปุ๋ยดีดินดีน้ำดีนะครับ โอเค นี่นะครับ ปัญหา นี่ เราเจอเจ้าหนอนเจาะลำต้นเล่นงานเราแล้วนะครับ นี่นะครับ เจ้าหนอนเจาะลำต้นนะครับ ก็ นี่นะครับ เจ้าหนอนเจาะลำต้นเนี่ยมันก็ ทำร้ายต้นทุเรียนของเราไป เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับสายอินทรีย์นะครับ ไม่ไม่เคมีจ๋าเนี่ย ก็จะโดนทีนี้จะเห็นว่าต้นเขาต้องการพยายามจะอยู่รอดนะครับ มันก็จะเหมือนกับตอนที่เราตอนกิ่ง ต้นไม้นะครับ ก็คือพอเวลาเราคว้านเสร็จแล้วกิ่งข้างบนมันก็จะโตกว่า แล้วมันจะมีรากออกมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เพราะอีกต้นหนึ่งเนี่ยมันมีรากออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนใบเหลืองนะครับ นี่ ใบเหลืองแบบสภาพนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เทียบกับต้นด้านหลังให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ใบเหลืองแบบนี้นะครับ ดู ต้นอื่นใบเขียวหมดเลยนะครับ นี่ต้นนี้ก็ใบเขียวนะครับ นี่นะครับ ต้นอื่นๆที่มองเห็นไปนี่ใบเขียวหมดเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้ใบเหลืองนะครับ ก็โดนไปแล้วหนึ่งนะครับ ข้างหลังโดนไปอีกหนึ่ง แล้วก็ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้โดนไปห้าต้นแล้วครับทั้งสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ โดนมาก่อนต้นนี้นะครับ รากเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาทำโคนกันนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ใบเริ่มเหลืองนะครับ แล้วก็ใบเริ่มห้อยตกลงข้างล่างนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วตอนนี้เป็นเวลา ตอนสายนะครับ ก็เกิดอาการผิดสังเกตนะครับ ก็เลยเดินเข้ามาดูที่ต้นนะ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม นี่นะครับ เห็นอะไรไหม นี่ ตอนนี้นะครับก็ ต้นทุเรียนของเราโดน เจ้าหนอนนะครับ หนอน เจาะลำต้นนะครับ ทำร้ายนะครับ ก็ เขาจะ กัดท่อน้ำเลี้ยงของต้นทุเรียนนะครับ รอบเลยนะครับ ทั้งสองกิ่งเลย กัดรอบต้นเลยนะครับ ก็ เราก็วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็เดี๋ยว ใช้วิธีการ เอา ยานะครับมาฉีดนะครับนี่ที่เห็นเป็นรอยดำๆนี้นะครับ ก็ เอายาฉีดเสร็จแล้วก็เอายาอัดเข้าไปในรูที่เจ้าตัวหนอนอยู่ด้วยนะครับ มันก็จะตายแล้วมันก็จะหยุดการเจาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกสองต้นที่โดนเจาะก่อนหน้านี้นะครับ โดนกัดรอบต้นแล้วก็เจาะนะครับ รูของมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้าไปข้างใน โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกสองต้นนะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งก็โดนเหมือนกันนะครับ นี่ ปอเครียดเอา นี่นะครับ ก็ มันจะเป็นขี้หนอนอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเขี่ย หารูนะครับว่ารู ที่เจาะเนี่ยอยู่ตรงไหน
มึงไปนู่นแล้ว มึงขึ้นไปนู่น อืมนี่มานี่นี่นี่มานี่นู่นไปนู่น
โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ อัดยาเข้าไปนะครับ
ไปทางนู่นแล้วก็มานี่
โอเค ทางนี้น่าจะไปไกลกัน นี่ โอเค ข้างบนเลย
นี่ต้องไปเอาได
นี่นะครับ คืออีกต้นหนึ่งที่โดนนะครับ ต้นนี้โดนมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ที่ตรงโคนต้นมันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต้นทุเรียนจะ นี่นะครับ พยายาม เชื่อมนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ คือจุดที่รากงอกเนี่ย มันเป็นจุดที่ว่าโดนเจาะลำต้นเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าจุดที่อยู่ข้างๆเนี่ย นะครับ มันจะเริ่ม แผลจะเริ่มติด คือถ้า ลงมาแล้วเชื่อมกันได้เนี่ยแผลจะเริ่มติด แต่ว่าตรงนี้นะครับ ตรงที่รากงอกเนี่ยแผลมันห่าง พอแผลห่างมากเนี่ย ตัวต้นเองก็เลยต้องหาวิธีการโดยการวิวัฒนาการนะครับ เปลี่ยนจากการเชื่อมแผลเป็นงอกรากนะครับ เหมือนกับเราตอนกิ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะถมดินให้นะครับ เฉพาะ ตรงโคนต้นตรงนี้นะครับ ซึ่งมีความสูงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะจะถมดินให้ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ให้รากนี้เขาสามารถลงดินได้ด้วยนะครับ ส่วนรากข้างล่างก็ยังอยู่ แล้วก็กินอาหารได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค
ว้าว
คลิปนี้นะครับ <laughs> ก็ ต้องขอจบไปด้วยภาพของรากทุเรียนลอยฟ้านะครับ โอเค นี่นะครับ อีกหนึ่งปัญหาของสวนทุเรียนนะครับ ที่ไม่ง่ายอย่างที่ใครๆเขาคิดกันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ